สำหรับ อี พี สิบ นี้นะครับ จะเน้นไปที่เรื่องราวของเซิ่งว่างกับพี่เจียงเทียนและคู่ศิษย์เก่าครับ โดยเฉพาะถ้าใครชอบคู่ศิษย์เก่าเนี่ย หนนี้เขาจะพาเราย้อนไปยังตอนที่เขาพบกันครั้งแรกด้วยล่ะครับ หลังจากที่ อี พี ที่แล้วมีงานแข่งกีฬาสี และน้องเซิ่งว่างแข่งจนขาเจ็บเลยนะครับ อี พี นี้น้องเลยต้องพักยาวๆเลยล่ะครับ แบบจะอยู่โรงเรียนก็ไม่ได้ ครูไล่กลับไปนอนพักที่บ้านครับ พี่จิงเทียนก็มีห่วงน้องนะ นั่งอ่านเสียงที่ครูสอนมาให้น้องฟัง แถมเลิกเรียนก็ทำสรุปไปให้น้องอ่านอีก สุดยอดจริงๆเลยล่ะครับ ดูแลทั้งเรื่องเรียนและสุขภาพไปด้วยกันเลยแบบโหยคนดีสุด ส่วนน้องเซิ่งว่างเนี่ย อยู่บ้านเฉยๆก็เบื่อก็เหงาแหละครับ ถ้าใครเคยต้องหยุดเรียนนานๆน่ะจะเข้าใจฟีลน้องเลย น้องเนี่ยนั่งส่งข้อความหาพี่แทบจะทั้งวันเลย แต่น้องอยู่บ้านนี่ดีอย่างนะ ที่ในตอนนี้เราจะได้เห็นเซิ่งว่างเปิดใจพูดคุยกับแม่ของพี่เจียงเทียน น้องก็ได้บอกแม่นะ ว่าโอเค ยอมรับว่าเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ไม่ต้องมาคอยดูแลเอาใจกันเยอะก็ได้ ตนโอเคกับการที่มีแม่และพี่เจียงเทียนเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ก็ถือว่าเป็นซีนที่ดีซีนหนึ่งเลยนะครับในฉากนี้ แล้วพอน้องอยู่บ้านนานๆก็เบื่อจับใจ น้องเลยมาหาพี่ถึงหอเลยนะครับ ทำเอาพี่เป็นห่วงจนจะหยุดเรียนมาดูแลเลยนะ แต่น้องไม่ยอมบอกให้พี่ไปเรียนไม่งั้นจะกระเพกกลับบ้านเองทั้งอย่างเงี้ยเออ จนพี่ยอมไปเรียนดีๆครับ แล้ววันถัดมาก็เกิดเรื่องขึ้นครับ เนื่องจากเป็นช่วงวันหยุดยาว หลายๆคนในหอก็ได้กลับบ้านไป รวมทั้งเกาเทียนหยาง พร้อมเพื่อนรูมเมทอีกคนด้วย ทว่าในกลางดึกคืนนั้นเอง เซิ่งว่างตื่นมาพร้อมเห็นใครบางคนในห้อง เมื่อถามพี่จิงเทียนแล้วไม่ใช่พี่จิงเทียนนะครับ น้องก็กลัวเลยว่า เฮ้ย งานที่เห็นตะกี้นี่คืออะไรอะ ด้วยความกลัว น้องเลยชวนพี่ลงมานอนเตียงเดียวกันเป็นเพื่อนครับ คือแบบ โอ้ยน้องเซิ่งว่างแอบร้ายอะ แถมมีบอกด้วยว่า แถมมีบอกด้วยว่าห่มผ้าห่มด้วยผ้าผืนเดียวกันนะ เตียงมันเล็ก ไม่มีที่พอสำหรับผ้าห่มสองผืนหรอก โอ้ย สำหรับตอนนี้นะครับ ผมชอบบทพูดที่น้องพูดกับพี่ตอนต้นเรื่อง ที่เหมือนเป็นใจความหลักของตอนนี้เลยนะ ที่ว่าเพราะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่หยุดหย่อน เลยทำให้กำแพงสูงถูกทลาย และทำให้ความรักเติมเต็มโลกใบนี้ได้ อีกอย่างก็เพราะมีสิ่งพวกนี้ที่ดูเหมือนเป็นเส้นแบ่ง จึงทำให้ได้เข้าไปในโลกของคนอื่น และเข้าใจพวกเขาได้ แล้วนายคิดว่าตอนนี้ฉันเข้ามาในโลกของนาย หรือนายเข้ามาในโลกของฉันล่ะ โอ้ตอนเห็นประโยคนี้ผมแบบชอบมากเลยนะ ดูเป็นประโยคเปิดใจให้แก่กันและกันดีสุดๆเลย แล้วผมจะแอบรู้สึกว่ามันดูแบบเหมือนแอบยัดๆมาหน่อยนึง <laughs> เออ แต่ก็ชอบประโยคนี้อยู่ดีแหละ มาดูสื่อถึงแบบการเปิดความในใจให้แก่กันและกันได้ดี แล้ว อี พี นี้นะครับ ผมก็เห็นฉีเจียหาวอยู่ในห้องเรียนปกตินะ เลยงงว่า เอ๊ะ เกี่ยวอะไรกับที่เขาบอกว่าตายไปแล้วใน อี พี ที่แล้ววะ <laughs> เออ แอบงงอยู่ แล้วอีกทั้งความสัมพันธ์ของคู่ศิษย์เก่าเนี่ย ผมชักไม่แน่ใจแล้วว่าเขาเป็นแฟนกัน หรือเราแค่คิดไปเอง หรือเขายังไม่ได้สารภาพกันวะเออ แต่คิดว่า อี พี สิบเอ็ด สิบสอง ที่จะฉายเร็วๆนี้น่าจะมีบอกกันชัดแล้วล่ะครับ เพราะเหมือนครูผู้หญิงเนี่ย เขาเตรียมสารภาพรักกับคนหนึ่งในคู่ศิษย์เก่าอยู่นะ น่าจะมีเสียงเบรกดังกึกแน่ๆเลย ก็ถือว่า อี พี สิบ เนี่ย เป็นตอนที่พูดถึงความสัมพันธ์ที่เข้าไปอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แถมโมเมนต์ฉากสวีทของพี่จินเทียนกับน้องเซิ่งว่างก็มีระดับหนึ่งนะ ใครอยากสัมผัสความฟินอย่างนี้ อย่าลืมมารับชม The On1y One ใครบางคนได้ ทุกวันพุธพฤหัส ผ่าน Netflix WeTV Viki iQIYI และ GagaOOLala นะครับ โดย อี พี นี้ฉายตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะ อย่าลืมมาใจช่วยเซิ่งว่างกับพี่เจียงเทียนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ